สวัสดีครับ มาเจอกันรังที่สองแล้วนะครับ มันอยู่ในป่าแมงดออีกแล้วนะครับเริ่มอีกแล้ว มันเริ่มเฮ้ยอยู่ข้างหน้านะครับ เป่าเข้าไปก่อนดิครับปรูดให้สะดุ้งก่อนครับ ข้างหน้าเนี่ยเห็นปะ อยู่ที่ทึบๆเนี่ย ปูดนี่ครับ มันทึบเหลือเกินครับ ถ้าไม่ใช่เซียนนะมองไม่เห็นนะครับ นี่วันนี้ผ่านสามจัดเต็มต่ำๆ สามไม่ต้องไปเปิดเยอะ <laughs> มันก็ได้เข้าอีก นี่เป็นไง
โอ้โหขาวจั๊วเลยครับ
โอ้ยตกใจครับผมตกใจ <laughs> ผมแสดง
ขาวเนี่ยครับ
โอ้โห นี่ครับที่เดิมๆ แต่ไม่บอก
หวานปิดตาเลยครับผม
โอ้โหเป็นไงครับ เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นครับ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายครับ
โอ้โห นี่ครับนี่ในพานบอกว่า โอ้โหขาวจั๊วเห็นไหมครับขาวไหมครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่เห็นลำไรลำไร
ถือนะครับ
ลำไรลำไร ดอแทงแล้วครับ
ไฟยังไม่เลย
เฮ้ยไม่ไหววะ แทงเข้าไปมิดเลย โอ้โหแต่ละลังแต่ละลังครับไม่ต้องกลัวครับ เราเลี้ยงไว้ครับ ขาวโบ๊ะ สวยจังครับ
ผมเจ็บเหลือเกินครับ
เก็บพื้นที่ก่อน <laughs> โอ้โห วันนี้ใครได้พึ่งไปนะครับไม่ต้องกลัวครับ สวยทุกลัง
ครับเหลือเกินตีทางเนี้ย
เขาเรียกจะฝังกระตุดเข้าเนื้อครับ มันจะฝังเข้าเนื้ออย่างเดียวแล้วครับแมงดอนะครับ นี่เป็นไงครับมีอุ้ยมีไอเป็นไงครับแหมในพานเราก็มีเฮ โอ้โห น้ำผึ้งของเราไม่ต้องกลัวว่าจะปลอมนะครับแท้ 100% นะครับ ไงก็แท้ครับ เราไม่มาต้มตุ๋นไม่มาหลอกครับใครได้ไปนี่ไม่ต้องกลัวครับ มวลนี่เป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยมวลของผึ้งนะครับ เกสรเขาเรียกเกสร เกสร108เอาไปผสมทำยาได้อะไรได้ไม่มีผิดหวังครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูนะครับว่า เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูในพานเขย่า ในพาน นี่
สวยนะครับผม
โอ้โห
หมอนทองระยองครับผมนี่ครับ
นี่โอ้โหเป็นไงครับนี่
ปิดตาสนิท
สุดยอดนี่
นะครับ
แจ๋ว